พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เรามาฉลองวัดนักบุญยอแซฟ หนองไม้งาม นานปีมีครั้งนะครับ แล้วก็ เวลาที่เลี้ยวเข้ามาตรง ลาดใหญ่ เห็นธงทิวเยอะเลย นะ แล้วก็วิ่งมาเรื่อยๆก็มีธง คิดว่าทางวัดนี่ ทุ่มทุนสุดๆเอาจริงนะ ติดธงมาเพียบเลย วิ่งไปวิ่งมาอ้าว ก่อนถึงวัดเราก็มีวัดใกล้ๆนะเขาฉลองใหญ่นะ ฉลองใหญ่ แล้วก็มาถึงวัดของเรา แล้วก็ก่อนตอนเริ่มต้นพิธีกรรมก็มีคุณพ่อเตือนพระสังฆราช วันนี้ห้ามเทศยาวนะ เพราะเมื่อคืนสัปปุรุษฉลองใหญ่ ไปดูหมอลำกันทั้งคืน คืนวันนี้เทศยาวก็หลับ <laughs> ไม่เป็นไร ก็ ฉลองกันทั้งวัดพุทธวัดคริสต์นะ เราวัดเล็กกว่าเราก็ประหยัด นะฉลองพิธีกรรมทานข้าวเสร็จแล้วก็นันทนาการไปเที่ยวกันที่วัดพุทธต่อ อย่างไรก็ตามพี่น้องหลายท่านก็มาจากที่อื่น แล้วก็ตั้งใจมานะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องได้รับฟังพระวาจาของพระเป็นเจ้ากลับบ้าน นะ3 ปีเราฉลองครั้งหนึ่งอย่างน้อยต้องได้ข้อคิด เป็นการ ดำเนินชีวิตในฐานะที่เป็นคริสตชน ในท่ามกลางพี่น้อง ซึ่งยังไม่รู้จักพระเป็นเจ้าและยังไม่รู้จักองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ดังนั้นแม้ว่าจะมีกลุ่มคริสตชนไม่มาก แต่ก็มีความสำคัญและมีความหมายมาก เพราะว่านี่จะเป็น องค์พยาน จะเป็นแสงสว่างให้กับคนอื่นๆจะได้รู้จักพระเจ้าและรู้จักองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้ไถ่ของเราด้วย ในตอนเริ่มบทภาวนาของประธานในการฉลองนักบุญยอแซฟในวันนี้ พระศาสนจักรได้อธิษฐานภาวนาในนามของสัตบุรุษว่า ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงมอบให้นักบุญยอแซฟเป็นผู้พิทักษ์รักษาพระผู้ช่วยให้รอด ในปฐมวัย อันนี้คือบทบาทหน้าที่ และในตอนที่สอง เราก็วอนขอท่านนักบุญยอแซฟเป็นผู้ช่วยอ้อนวอนขอพระพรเพื่อเรา แต่อยากจะเน้นบทบาทที่พระศาสนจักรได้เน้นในตอนแรก คือการทำหน้าที่ ของการเป็นผู้พิทักษ์รักษาช่วยให้รอดนะ นักบุญยอแซฟมีหน้าที่ดูแลครอบครัวจริงอยู่ต้องดูแลแม่พระด้วย แต่ที่สำคัญที่สุดนั้นคือจะต้องดูแลองค์พระเยซูคริสต์เจ้า และเริ่มดูแลเมื่อไหร่ ก็เริ่มดูแลตั้งแต่จะเริ่มคลอดนี่แหละ เริ่มปฏิสนธินั่นแหละ และเมื่อคลอดออกมาแล้วจำเป็นจะต้องดูแลให้ดี เพื่อว่าทารกน้อยเพื่อว่าเด็กน้อยคนนี้จะได้เจริญเติบโตและทำพันธกิจขององค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งสำคัญที่สุดในโลกนี้ คือการช่วยมนุษยชาติให้รอดพ้นจากอำนาจของบาปและความตาย และนำมนุษย์ทุกคนกลับไปสู่พระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง นี่เป็นพันธกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และพวกเราก็ต้องขอบคุณพระเจ้าเพราะพระองค์ได้ประทานองค์พระเยซูคริสต์เจ้า มาให้กับเรา เราเป็นใคร เราก็เป็นคนบาปเราเป็นมนุษย์และก็เหมือนเหมือนกัน แต่ทำไมพระองค์จึงต้องมาสิ้นพระชนม์จะต้องมาไถ่บาปพวกเราทั้งที่เรา เป็นคนที่ไม่สมควร เราไม่มีอะไรดีเลยที่จะต้องเรียกร้องให้พระองค์มาทำอะไรดีเพื่อเรา นี่จึงเป็นความรักนี่จึงเป็นพระทัยดีของพระเป็นเจ้า พระบิดาและพระบุตรและพระจิตที่ช่วยเหลือพวกเรา และภารกิจของ นักบุญยอแซฟ ที่จะต้องช่วยดูแลพระกุมารในปฐมวัยนั้น ก็เป็นการ บอกถึงภารกิจ ซึ่งทางด้านความเชื่อแล้ว พระศาสนจักรมีหน้าที่จะต้องดูแลเช่นเดียวกับท่านนักบุญยอแซฟพระศาสนจักรจะต้องมีหน้าที่ดูแลสัตบุรุษ แล้วในช่วงนี้เราได้เริ่มต้นเทศกาลมหาพรต เราเริ่มต้นตั้งแต่วันพุธรับเท่า วันพุธรับเท่า ผ่านมากี่วันแล้ว วันพุธรับเท่า ผ่านมากี่วันแล้ว ผ่านมากี่วันแล้ว ฮะ มี3มี4มี5ฮะ มีวัดไหนมี5วันไหม <laughs> ไม่ว่าเราจะไปรับเท่าที่วัดตรงวันหรือเปล่าแต่อย่างน้อยตามที่เราเรียนคำสอนกันมาทุกวัดคงจะสอนเหมือนกันนะ วันพุธรับเท่าเพิ่งผ่านมาเนี่ยนะ วันพุธ วันพฤหัสวันศุกร์วันนี้วันเสาร์ ผ่านมาได้3วันแล้ว นะวันพุธรับเท่า แล้วพวกเราไปรับเท่ากันไหม ไปไหม ไปนะฮะ ไปไหม ไปหรือไม่ไปก็ไม่เป็นไรที่สำคัญที่สุดคืออะไร ที่สำคัญที่สุดของวันพุธรับเท่าคืออะไร จำศีล อดอาหาร อดเนื้อใช่ป่ะใช่ป่ะ ใช่นะ อดเนื้อ ได้อดใช่ไหมครับ ได้อดใช่ไหมครับ คนที่จะต้องอดเนื้อเนี่ย ก็ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ ฮะ เอาเท่าไหร่ดีซิสเตอร์อันนี่ เอา14 ชื่อฟิลิปปินส์เรียกยากเขาบอกอันนี้อันนี้เนี่ยจำแม่นเลยซิสเตอร์อันนี้เนี่ย14 ปีถึงอายุ60 ปีบริบูรณ์นะ เป็นหน้าที่นะฮะ เป็นสิ่งที่ต้องทำนะ เป็นสิ่งที่ต้องทำอดเนื้ออดอาหาร จำศีล นะจะต้องจำศีลด้วยเอาละครับเดี๋ยวจะพูดต่อไปเพียงแต่บอกว่า ในช่วงเทศกาลมหาพรตปีนี้พระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่16นะ ได้อธิบายความหมายของมหาพรต กับศีลล้างบาป เพราะปกติแล้วพิธี ที่เราปฏิบัติกันมาเนี่ย มักจะมีการโปรดศีลล้างบาปในคืนวันพฤหัสศักดิ์สิทธิ์ ในคืนวันพฤหัสศักดิ์สิทธิ์ ก็คืนนั้นพระเยซูเจ้ายังอยู่ในอุโมงค์ยังอยู่ในหลุมศพ แล้วเช้าตรู่วันอาทิตย์พระองค์จึงกลับคืนชีพจึงเป็นการฉลองปาสกา นั้นพระศาสนจักรก็ได้ทำ ประเพณีนี้สืบกันมานาน ในช่วงวันคืนเสาร์ศักดิ์สิทธิ์นั้นก็จะมีการโปรดศีลล้างบาป และในช่วง 40 วันนี้ก็เป็นการเดินทางทางด้านความเชื่อ นะสำหรับผู้ที่ติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นครั้งแรก แล้วก็จะได้รับศีลล้างบาปในคืนวันพฤหัสศักดิ์สิทธิ์ส่วนพี่น้องที่เป็นคริสตชนแล้วก็เป็นการรื้อฟื้นและไต่ตองในสัปดาห์แต่ละสัปดาห์ 4-5 สัปดาห์นี่ก็เป็นการเดินทางของความเชื่อรื้อฟื้นใหม่ให้เข้มแข็ง เพื่อจะได้กำราบ กิเลสพยศชั่วทำตัวให้บริสุทธิ์แล้วก็พร้อมที่จะกลับคืนชีพในวันปัสกาพร้อมกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อันนี้จึงเป็นการหล่อหลอมเป็นการเลี้ยงดูประชากรของพระองค์เหมือนกับเป็นเด็กแล้วก็ค่อยๆเจริญเติบโตในความเชื่อจนเข้มแข็งเมื่อวันฉลองปัสกา นี่จึงเป็นความหมายที่เชิญชวนพวกเรานะครับ ใครที่ยังไม่ได้ เตรียมตัวเทศกาลมหาพรตอย่างดี นะ ถ้าไม่เตรียมตัวเทศกาลมหาพจน์อย่างดี40วันฉลองปัสกาก็ไม่มีความหมาย นะเพราะฉะนั้นอย่างเมื่อกี้เราทราบแล้วเริ่มต้นในการอดอาหารจำศีลภาวนาอดเนื้อทำบุญให้ทานและภาวนาอย่างเข้มข้นเริ่มต้นในวันพุธรับเท่า และพระศาสนาจักรสอนอีกวันหนึ่งให้เราจะต้องทำอย่างนี้เหมือนกัน ในวันอะไร ทำอย่างนี้อีกวันหนึ่งวันอะไร รู้สึกจะตอบด้วยความมั่นใจเข้มข้นเข้มแข็งหน่อยในวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์ ที่ต้องเตือนอย่างนี้เพราะอะไร เพราะว่านานๆทำที พอนานๆทำทีปุ๊บแล้วก็ลืมไง ปัญหาคือลืมอยากจะทำไหมอยากทำ ไปวัดฟังเทศน์ก็จำได้หรอก พอเดินออกจากวัดนี่มัน หล่นไปหมดไงพอเดินถึงบ้านเลยไม่เหลืออะไรเลยก็ปกติตื่นเช้ามาปกติแล้วก็ลืมทำ มันง่ายเกินไป นะมันง่ายเกินไป นั้นเมื่อเริ่มต้นวันพุธรับเท่าแล้วแล้วก็วันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์ นี่ทำอีกครั้งหนึ่ง นี่พอดีเห็นพี่น้องที่เป็นซิสเตอร์มาจากฟิลิปปินส์ พ่อเคยไปเรียนที่ฟิลิปปินส์3 ปี นะ ล่าสุดนี่มีพ่อออตเนี่ยพ่อออต เนี่ยผู้ช่วยเจ้าอาวาสก็ไป วันที่ เห็นพี่น้องชาวฟิลิปปินส์มาวัดแบบชนิดที่เรียกว่ามืดฟ้ามัวดินเนี่ย คือวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์ ไม่รู้มาจากไหนกัน มหาศาล วัดที่พ่อไปอยู่นี่ก็เป็นวัดซังโตโดมิงโก สัปปุรุษประมาณ 130,000 140,000 วันอาทิตย์วันเสาร์วันอาทิตย์ก็มีประมาณสัก12 มิสซา มิสซาหนึ่งถ้าเต็มวัดก็ประมาณ 4,000-5,000 คน มันก็ยังไม่ได้เท่าไหร่ใช่ไหม มันก็เป็นแค่หมื่น แต่วันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์นี่ มากันเป็นแสน ในพิธีกรรมตอนบ่ายมีการจูบพระมีการจูบไม้กางเขน พระสงฆ์ก็จูบเป็นพิธี พอหลังพิธีนี้คือเรื่องใหญ่ จะต้องปรับม้านั่งเป็นแถวเลยนะครับมีบอดี้การ์ดทั้งวัด กันไม่ให้คนออกนอกแถว แล้วก็ให้เข้ามาทีละคู่ทีละคู่ จูบไปถึง3 ทุ่ม 4 ทุ่มยังไม่จบ จูบกางเขนเนี่ย เรื่องใหญ่มาก งั้นใครจะมาแซงคิวหรือว่าใครคิดว่าจะจูบกางเขนสัก2 รอบ ถ้าไปอีกวัดหนึ่งก็พอดีเที่ยงคืนยังไม่เสร็จ นั่นเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญแม้ว่าจะไม่ได้มาวัดทุกอาทิตย์ แต่พอวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์นี่ทุกคนระลึกถึงหน้าที่ของตนเอง ต้องมาจูบไม้กางเขน นี่ก็เป็นความประทับใจนะครับพี่น้องไม่มีโอกาสไปเห็นแต่พ่อไปอยู่มา3 ปี นะมีพ่อซันนี่บิชิเตอร์มีหลายท่านที่จะบอกถึงความเชื่อความศรัทธาในช่วงมหาพรตของเรา จะไม่คึกคักขนาดนั้น แต่นี่กำลังบอกว่า มหาพรตนี่สำคัญ แล้วเป็นการเดินทางทางด้านความเชื่อสิ่งที่พระศาสนจักรกำหนดแน่ๆที่เราจำเป็นต้องทำนะ ที่เราจำเป็นต้องทำ ใครไม่ทำผิด ทำเพื่ออะไรเทศกาลมหาพรต ทำเพื่อเรามีความเข้มแข็ง